ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ไอ้นี้นะ มาพูดเรื่องปั๊ม Point Bank นะครับ ก็คือถ้าใครจะปั๊มก็ติดต่อมาที่คนนี้ได้เลยนะครับ คนนี้ คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้ คนนี้นะครับ คนนี้นะครับ นี่เฟซนี้นะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็นี่คือตัวอย่างการปั๊มนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ ก่อนปั๊มยังพอยอยู่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบหก แคสนี่ผมเติมเอาเองนะครับ ไม่ได้ปั๊ม ยศก็สามเพชรสองจุด หลังปั๊มสี่ชั่วโมงก็ได้พอยเจ็ดแสน เจ็ดแสนกับอีกหนึ่งหมื่นแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ได้ยศดอกนะครับ แล้วก็อัตราการชนะอะไรอยู่นิ่งนะครับ เพราะปั๊มกับบอท แล้วก็ใครจะปั๊มก็นี่นะครับ ของ ที เอ็ม ที นี่นะครับ อันนี้ใส่เลขบัตรนะครับ บัตรทู สมมติผมใส่มั่วๆไปนะ สี่หลัก อันนี้ก็จะเป็นรหัส รหัสของเราเติมไป นี่เป็นเบอร์ใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วก็เราก็มาเดี๋ยวไปเพิ่มเพื่อนคนนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเราเติมไปแล้วกี่บาทกี่บาท แล้วก็รอสักครู่ ถ้าเขาไม่ตอบก็รอครับ นี่นะครับ พอยเจ็ดแสน นี่นี่ ส่วนถ้าจะปั๊มได้เยอะๆนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้ารอบ ห้าสิบทู ยี่สิบห้ารอบที่ผมปั๊มก็คือ ร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้ารอบ บวกของผมมีไอเทม แต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ คูณสอง แล้วก็ปืนตัวนี้ ปืนตัวนี้ก็จะบวก ไอ เอฟ พี กับ Point นะครับ ก็มันก็จะได้เยอะนะครับ ก็เขาปั๊มเร็วด้วย ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ทางเฟซนี้เลย ปั๊มเป็นกันเองครับ ไม่เกรียนครับ ผมลองมาแล้ว นี่ครับได้จริงๆ อ๋อ ขอบคุณครับ